ไม่เดินมาทางนี้ถูกแล้วเดินไปหายาย
สวัสดีครับ วันนี้ บ่าวเงาะจะพามาเที่ยวทะเล บางแสนครับผม ว้าวตอนนี้เราก็มา แวะเติมน้ำมันกันนะครับผม ที่ ปั๊มปตท. ปตท.ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองชลบุรีนะครับผมแล้วเราก็จะยูเทิร์นเราก็จะยูเทิร์นไปทางสะพานใหม่นะครับ โอเคครับไปเที่ยวกันครับผม
ซื้อเกี่ยวเข้าไว้ด้วย เอาไป
เขากินเองเขาเข้าไปเขาป่อน
พอมาหอดบางแสนนะครับผม นี่คืออาหารของเราที่สั่งมานะครับ
เอาปลาหมดนะปุ่นตั้งให้เขาเดือ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ส้มตำข้าวผัดครับผม
อันนี้น้ำจิ้มยัง
เฮ้ยพี่ก้อย ตำข้าวโพดเขาแสบอยู่ฮะ
ตำกระปุดปลาเอามา ปลาหมด เข้ามา
อืม
สมตำให้ว่าสมปลาพอดีเลย
อร่อยไหม
บอก
อร่อยค่ะ
ว่าแสบ
อร่อยป่ะ
อร่อยจ้ะ ตำข้าวโพดตำข้าวโพดไข่เค็ม
อันนี้อะไรอันนี้อะไร อ๋อ
อืม
อืม
เอาอีกเหรอ
เอานี่เด้อนี่เด้อ
อีกเหรอ
อ่ะ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม ตำป่า
โหยหวานเนี่ย
อันนี้โป๊ะแตกครับผม
จำหมดแล้วค่ะ
เราจะสาบ
หอยนางรม หมึก
ข้าวโพดหวานก็ดอก
หวานเนาะ
แล้วมาแสบเอ๊ะตั้งปวดออกมา
แซ่บบ่ตำข้าวโพด
ไม่บอก
แซ่บอยู่บ่ผมตำ
อืมกลับมาเมือง
บรรยากาศครับ คนก็ถือว่าเยอะอยู่ครับก็ ป้องกันอยู่ด้วยครับ ทะเลครับ ชายหาด อืม กินน้ำ
ขี่รถเขาเอาบ่เขา
มาชิมอันนี้ให้หน่อยเนี่ยข้าวหมด
เขา
ที่เหมือนเบอร์เกอร์สั่งมาแล้ว
ชิมปลาหมึกให้หน่อย
เอาขอพัดใจ
อืม
แล้วใครเอา
คำโตๆเลยจ้า
อืม เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
กรอบ
ไอ้ไผ
อืม
มาเกิดวะ
มากินมาเกิดเอาเขา
ไม่มองมันกินเขา เอ้า
ยังไง
อืม
เอา
เอาไปร้าน
มันบอกกิน
ข้าวผัดขาย
เขาว่ากิน
ข้าวผัดขายดีมาก
ว่าเขาเสียตังค์เขาพอ
ข้าวผัดขายดีมาก
อืม
เอาอะไร
เสียตังค์เขาพอ
เอาดิ
ของพวกง้อมันเผ็ดนะน่ะ
พองอใส่พริกแล้ว
เอา เอาพวกยังไม่ใส่เอากินได้ กิน
นี่ไงนี่ไงของหนูอ่ะ
ไป
เอาไป เอากุ้งออก
บรรยากาศแบบนี้ครับผม อันนี้ก็อยู่จะมาทางหาดวรนะครับ มาถึง
มันมาเอ้าเหรอ
ถ้ามาทางมอบูนะครับ ก็ มันจะมีวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาครับ เรา มาทางฝั่งซ้ายครับผม บรรยากาศครับวันหยุดพักผ่อนครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ยัง
คือสมตั้มกับมันค่ะ
อืม
เกอร์อย่าเล่นโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะมันคว่ำ เขาบอกว่าอย่าเล่นโต๊ะ
บายเนาะ
ไปแล้วก็อันมากเก็บผักเก็บผักเกษตรขายข้าง
ต้องใช้สมเทียบผมมาใหม่ดีกว่า
<laughs>
อันนี้ของไข่อะ
อันนี้ อืมบริในน้ำอ่ะ
เออบรรยากาศดีป่ะ
กินบ่ ว่าเขาสิกู้สารหรือยังไงสิ
ใช่บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหม
ไม่อยาก
อืม
น้ำเป็นตะเล็ดอยู่จ้ะน้ำใสจ้ะ
มา
น้ำใสเนาะ
สั่งแคบพวก
หน้าหนาวน้ำใสมากเลยครับ มีขนมมาขายครับผม
ขนมไหมคะ
แกกินข้าว
เอาแก้วป้าหมูมา ให้มันเหลว
เออ
มันสีได้
เราก็มีน้ำมะตูมนะครับ น้ำมะตูม แผนกเดินน้ำมะตูม
ไปแดกน้ำ
สาวไผ่เมืองศรี
บ้านน้ำ <laughs>
ขอบคุณครับ บรรยากาศดีมากครับ สาวๆก็เยอะ ตอนนี้แดดมันจะส่องหน่อยนะครับ เขาเลยเอาผ้ามาปิดไว้ครับผม สาวๆเยอะมาก
เอาพวกเขาใส่น้ำตาลเนาะวะ
ต้มใส่น้ำตาล
เนาะ
หวาน
หวาน
หวานแบบว่าหวานแบบ โมเมนต์ทุก
มันใส่น้ำตาลปี๊บหมดเลยเออมันหวาน
เนื้อซิมโมซิโมต้องเอาเลย
เอาจะละ
ตำข้าวโพด
มันสั่นตีแล้วมันสั่น
ตำข้าวโพดครับผม
เพราะมันเอาคิดว่าตัดเค็มแสดงไข่มันเค็มแห้ง
ซิมโม ต้องข้าวโพดแซ่บ
ถ้าตำเองมันสิจะสีบ่ปะ
อืม
ยางละช้อนนะ
เขา
น้ำส้ม
แต่หนูสั่นใส่อุ้ยแต่หนูสั่นตีก็มันเตะ
อ้าว คือบ่หาก็สวด บ่นี่
ตำข้าวโพดแซ่บครับผม
บ่เอาตำส้ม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 มาแม่เขา
อะไร
กินแท่นบงอจ้ะ
อืม
ไปยังละซ้อน เมื่อกี้ตำส้มเมื่อกี้ตำส้มเขากินบ่เป็น
เป็นไงบ้าง
กรอบมาก
อือหือ
เดี๋ยวมันก็กินก่อนละยาย
อร่อย
ยอดเลยมันบ่อืม
ตำหัวไม่สองส่วน
เมนูนี้แซ่บแซ่บกว่าหมู่ อันนี้แซ่บบ่
แบบแห้ง น่ะ
ต่างกันกับปู่นะ
อันนั้นมันเป็นหยัง
มีแต่เนื้อมีแต่เนื้อมีแต่เนื้อปลาหมึกมั้ง
มันเป็นปลาหมึกหรือปูน่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกบ่อ๋อ
เอาเธอเอาถ้าพูดเพราะว่าเธอเอาผูก
อ๋อมันเป็นโดนัทกุ้งเหรอ
กุ้งกับปลาหมึก
อืมเอามาชิมมาดู
เหมือนกัน
อะไร
เนี่ยโดนัทกุ้งนั่นแหละเออ
เหรอ
เปิด
แต่ก็
ลองชิมดูนะครับ อืม
พูดสิ มันจะมันเค็มจริง
อื้อหือ เหนียวครับ
เหนียวค่ะ
เหนียวเหนียวแห้ง
มันจะกินเหนียวจ้ะ
มัน
แก้วอีกว่านี่
เหนียวเหนียวแบบ
ยังบ่ยามอ่ะ
กรอบ
อ๋อ
อยากจับโต๊ะมันจะร่วง
กินเลยเหรอนุกเกอร์นั่งดี
อย่าง นอนเนี่ย
จะมานั่งข้างหลังแม่ไหม ก็มานั่งนี่นะ
ผมก็ถึงไล่ตา
อื้อหือ
ใช่
หนูใส่อะไรเบียร์ด้วย
อย่างนี้
พอเถอะ
จนเฮ็ด
เอา ยิ้มตัว
บางทีเอ้ย
จีนเห่าเขาเลยไหลมันขึ้นมา
บางสีบางงอเอ้ยเฮ็ดโพด จักว่าจะให้บอกว่า
อืม
บอกถือเลย
อืม
เรียงก็คือเปิดมายังก็
งอชาแนล
ตอน ใหม่นะ
ลืมงอ สองคน
ปลาหมึก
เกิดเปลี่ยนสองไหม
ก็จะได้ปลาหมึก
ไม่ปลาหมึกครับ
นี่ไงบานเทเลย
กินเดี๋ยวของเรื่องตายนะ
บ่งอกินอะไรจ้ะ
เรื่องกินอยู่
ไปเล่นน้ำไหมไปเล่นน้ำกับยายนะกินข้าวเสร็จก็ไปเล่นน้ำ
บ่ นี่แหละที่จะมันตรงนี้
เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ
อันนี้อย่าง
มันแบบง่ายๆนะกินหอยแบบ
ขอชิมหน่อย
โอ้มัน
อันนี้ยัง
หอยเด้อต้มยำเด้อต้มยำหรือต้มยังต้มโคกวะ
ตุ่มเฮ็ดตุ่มเฮ็ด
เป็นไงบ้าง
เนื้อเต็มปาก
<laughs> กินไหมบ่แม่นบ่คือวันเนี่ยเต็มปากว่ะ
เนื้อหอย
บ่
มันจะเนื้อหอยล้วนๆ
อืม
ทางพี่ได้กินข้าวแล้วก็เริ่มง่วงนอน
ครับ อืม
เอาไปเลยเกิน
บรรยากาศครับไปเรื่อยๆครับผม
กุ้งเด้อจ้ากุ้ง
กุ้งครับผมเสาไข่
ตัวใหญ่
ตั้งสูงเด้อ
เป็นไงสดบ่ สดบ่
ๆสดๆแบบ
สดแล้วเนาะเฮาใจเขาเนาะเฮาบ่ได้ผ่อนเนาะ
จ่ายเงินตัวต่อ
อืม อ๋อ ข้าวผัดกันไงครับ ลาบเป็นหน้ากล่อง
เราจะสั่ง
แต่ส้มตำแซ่บมาก
เอาใหญ่อันนำนั่น
สมตำแซ่บอีก
อืม
ใส่อยู่ตรงกลาง
อยู่มาก
อือหือ สาวก้อย สาวก้อย กับสาวเปิ้น
อันหาเขาเนี่ย
เออ
สาวก้อยวังหินสาวเปิ้นวังหิน
สับรสแตงโมไหมคะหวานจ้าชมพู่พี่ ของใหม่ๆจ้ะสวยๆเลยสับรสแตงโมจ้ะหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วนอนดีๆเนี่ยนอนดีๆมั้ยแม่ทำหมอนให้ลุกขึ้นดิ
อร่อยป่ะชิม
ยังไม่ชิมเลย
เอาเหรอ
หอยนางรม
เหรอ อ๋อโฟกันหอยนางรมครับ สดๆเลยครับผม
สด
เป็นไงที่
หวาน หวานมากจ้ะ
เออ
กินกับกระถิน
สุดยอด
สุดยอดเลย
ครับบรรยากาศครับผม เอาบรรยากาศบางแสนหาดวรนภาครับผมมาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ เพียงแค่นี้ครับที่ไทยเลย สาวรถครับผม
คุ้มเด้อ
เมืองเลี้ยวม้วนเลี้ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเงาะเมืองศรีด้วยนะครับ
แซ่บบ่ยาย
สวัสดีครับ